ณหมู่บ้านธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่ง มีผู้หญิงแสนธรรมดาคนหนึ่ง ได้ให้กำเนิดลูกธรรมดาที่แสนพิเศษอะไรของมึงเนี่ยมึงเขียนหมดเลยขอเอาใหม่เลยพี่ ได้ให้กำเนิดลูกชายธรรมดาที่แสนพิเศษ เขามีชื่อว่าม่อนละกันนะ โอ้ยอย่างเงี้ยต้องชื่อว่าม่อนลูคี้สปาร์คชอบไหมลูก
มันลูคีมันลูคีมันลูคี
เกิดมาก็พูดได้เลยอนาคตลูกต้องเป็นอัจฉริยะ
อัจฉริยะ อัจฉริยะอัจฉริยะมา
โอ้ IQ 180ลูกชายของแม่เนี่ยมันเก่งจริงๆโตขึ้นไปเนี่ยแกต้องได้ไปอยู่นาซาแน่ๆเลยม่อนไม่อยากไปนาซาครับแม่ม่อนอยากอยู่ที่นี่ดูแลแม่แล้วพ่อมาแล้ว พ่อ